รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2564 ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี มีการดำเนินงานในด้านต่างๆ ดังนี้ การเข้าร่วมประชุมและอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ผ่านระบบ Zoom Conference ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2564 จำนวน 5 ครั้ง การรีรันการฝึกอาชีพออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของศูนย์ ทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลาบ่ายโมงครึ่ง ด้านการถ่ายทอดสด Facebook Live แผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร ในหลักสูตรการทำสบู่สมุนไพร และแผนกบริการโรงแรมในหลักสูตรการจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมหน้าเดียว ด้านการสอนออนไลน์โควิดนี้ความรู้ไม่มีหยุด เปิดสอนผ่านระบบ Zoom Conference จำนวน 2 หลักสูตร หลักสูตรการสร้างแบบเสื้อปกในตัวแขนจีบ แผนกตัดเย็บเสื้อผ้า และหลักสูตรสังขยาสิงคโปร์ แผนกโภชนาการ นอกจากนี้ยังมีการลงคลิปวิดีโอสื่อการสอน ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ผ่านช่องทาง Facebook กิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2564 ร่วมกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช และตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณโดยรอบของศูนย์ รายงานผลการปฏิบัติงาน รับเรื่องราวร้องทุกข์ ผ่านสายด่วน 1300 ณ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรี ประจำเดือนตุลาคม 2564 จำนวน 13 สาย